ก็เรื่องอนาคตเราไม่ทราบ แต่ว่าขณะนี้มันก็ผ่านมาตามกระบวนการ แล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมาก เพราะว่าเป็นเรื่องที่ เรา จะทำ man-made destination นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งมีหลายอย่างครบวงจร ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ทุกๆประเทศส่วนใหญ่เขาที่ศักยภาพมีเขาก็ทำนะครับ มันก็มีส่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ มีส่วนในการที่จะเอาเศรษฐกิจใต้ดินขึ้นมาอยู่บนดินนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เราควบคุมได้ง่ายขึ้น ดีกว่าปล่อยให้มันไปเป็นอยู่ใต้ดินทั้งหมด เวลานี้เรามีอบายมุขทั้งทั่วเมืองเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะหวยตู้หวยใต้ดินหวยอะไรต่างๆนะครับ หรือ บางคนเขาบอกตลาดหุ้นนี่ก็เหมือนกับจะเป็นการเสี่ยงโชคอย่างหนึ่งนะครับ หรือสลากกินแบ่งนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันขึ้นมาอยู่ข้างบนเนี่ยมันก็ดูแลควบคุมง่าย แต่ถ้าให้มันไปอยู่ใต้ดินทั้งหมดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแหล่งที่มีผู้มีอิทธิพลเข้าไปหาประโยชน์อะไรแล้วส่วนใหญ่รายละเอียดต่างๆหมดเนี้ยผลประโยชน์ที่ได้มันก็ไปอยู่กับกลุ่มอิทธิพลใต้ดินไป ผมว่านี่มันคือเรื่องเล็กนิดเดียว จริงๆเรื่อง Entertainment Complex เป็นเรื่องเกี่ยวกับ แหล่งท่องเที่ยว การสร้างที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ โดยเราทำขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเรื่องหลัก แต่ว่าคนพูดเรื่องนี้น้อย ไปพูดแต่เรื่องไอ้คาสิโน ไม่ถึง 10% นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลของมันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อย่างที่บอกไปแล้วว่ามันก็ทำให้ตรงขึ้นมาข้างบนดิน รัฐบาลจะควบคุมได้ง่าย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แม้ว่าจะไม่ได้ปิดกั้นคนไทย แต่ว่าก็เราก็หวังว่าชาวต่างชาติจะเข้ามาแล้วใช้ได้มาก ว่าไปตามกฎหมายนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวอะไรจะเหมาะสมก็คือเสียงวิจารณ์เราก็รับฟังทั้งหมดนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็จะเหมือนดิจิทัลวอลเล็ตอีกก็คือ วิจารณ์แต่ละเรื่องเราลงไปถามเนี่ยในที่สุดพอทำขึ้นมามันก็เวลามันก็เนิ่นนานไป เราไม่อยากให้นโยบายต่างๆเนี่ยมันถูก ดึงให้ช้าลง เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันเป็น แพ็กเกจทั้งหมดในการคิดเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจ เพราะนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องควรจะให้มันได้ออกมาทำทีนี้เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ได้แถลงต่อสภาแล้วทั้งหมดนะครับ ก็อยากให้มันเป็นไปตามกระบวนการประชาธิปไตย ไม่ใช่พอแถลงสภาแล้ว ตอนนั้นก็ยังไม่ว่าอะไรพอจะเริ่มลงมือทำก็มามีความเห็นกันนะครับ ผมว่ามีได้แต่ว่าอย่าให้มันเป็นกระบวนการที่ไป ดึงให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันต้องถูกดึงให้ชอดเชื่องช้าลงไป เพราะวันนี้จริงๆประเด็นใหญ่ที่จะต้องทำก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งหมดรวมทั้งการปราบปราม ปัญหาทางสังคมอีกหลายๆเรื่องนะครับมันมีเรื่องที่ต้องทำเยอะ อยากให้กำลังใจกันแล้วก็ช่วยกันทำดีกว่าเพราะว่าผลที่มันเกิดขึ้นมันตรวจสอบได้อยู่แล้วหากถ้ามันเกิดมาทีหลังแล้วมันไม่ตรงรัฐบาลก็อาจจะต้องถอนเรื่องนี้ไปแล้วก็ต้องทำเรื่องใหม่ที่ดีกว่าซึ่งอันนั้น ก็ต้องให้เวลารัฐบาลว่ารัฐบาลแถลงต่อสภาเรียบร้อยแล้วนะครับตามหลักประชาธิปไตยประเทศไหนก็ตามเนี่ยพอเขาเสนอขึ้นมาก็ถือว่าเขาก็เหมือนกับได้ประชามติมาแล้วนะ เขาก็เสนอนโยบายต่อสาธารณะนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนรับรู้พอมาในสภาตัวแทนประชาชนจากทั่วทั้งประเทศก็ให้การรับรองไปแล้วเมื่อให้รับการรับรองไปแล้ว จะต้องประชามติอะไรฮะ ก็นี่ก็เป็นประชามติเหมือนกันแล้วแต่ว่าจะตีความอะไรแต่ว่าถ้าความต้องการไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ย ประเทศมันเดินหน้ายาก ไม่เป็นไรครับก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรเป็นอะไรก็ว่าไปตามกระบวนการประชาธิปไตยอ่ะถ้าอยู่ในกรอบของกฎหมายก็ทำได้แสดงออกได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าไปถึงขั้นผิดกฎหมายไป ทำลายข้าวของไปก่อความเดือดร้อนกฎหมายก็มีในการดำเนินการอยู่แล้วจะไปสนใจเรื่องพวกนี้เลยนะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ สถานการณ์อย่างนี้ ใครอยากจะสร้างก็เกิดขึ้นได้ผมว่า ดูให้มันกว้างดีกว่าแล้วก็อย่าเพิ่งไปมองว่ามันเป็นลบเป็นบวกอะไร โอ้คนเสื้อแดงเดี๋ยวนี้ มีมากมายจนเป็นไม่รู้เป็นแดงกี่เฉดแล้ว นะครับ อย่าไปคิดรายละเอียดเลย เอาเรื่องประเทศเดินหน้าดีกว่านะขอบคุณครับ